ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจากวันที่นะครับตัว อ๋อมันเลือกสายนี้โอเคก็อยู่กับผม GoKaITeam Channel นะครับไม่ต้องพูดแฉงงั้นด้วยโอเคผมเลือกสายจะไม่ได้เลือกเพราะมัน24คนแล้ว โอเค โอ้หีบ ดีเพื่อนเราจะแย่งหีบฉันไหมเนี่ย ฉันรู้ว่าเราจะแย่งดังนั้นฉันไปก่อนดีกว่า เพราะว่ายังไงฉันเนี่ยก็ไม่มีของฉันไม่ของแล้ว เพื่อนนายจะแย่งฉันเหรอนายจะตามฉันมา ฉันไม่มีหีบเลย จะพูดอะไรเพื่อน คุณได้มาหรือเปล่า ตอนนี้ประชาก็ไม่รู้ได้มาหรือเปล่าว่าคนเอาไปแล้วก็ แล้วนะความหินแบบนี้ โอเคแล้วก็มีดาบ นึงก็ดีนะโอ๊ย เฮ้ยแหละ ใช่ ไม่อยากได้ไงอยากรู้อย่างเดียวว่ารีบก่อนดีกว่า ผ่านมา1 นาทีแล้วใช่ไหม รู้ได้ไงครับนี่ มันเป็นอะไรเชฟไม่ช้าแล้วจำเอง ผมเชื่อว่าผมไม่จัดตอนนี้นะถ้าโดนคนตอนท้ายก็โดนค่าไฟ โอเคงั้นเดี๋ยวผมรีบไปก่อนนะครับ โอเค อ่ะ ต่อ ไม่มีอะไรเลย โอเคนะครับ โอ๊ย แหลกโอ เค มัน แหลกมาดูนะไม่แหลกสิก็ดูจะตกชื่อ ตุ้มเสียงตุ้ม ดูเสียงอะไร นั่นไง border จริงด้วยก็อยู่เสียงแบบ โอ้ยหายไป3 วัน เดี๋ยวเพิ่ง เคยสงสารคนมาไหมคนอะไรนี้ ดี ก็จะท้องมัน อันนี้วันนี้เวลานั้นก็ จะได้ ขอได้ถึงขอตัวอะไรก็ได้ นะ เดี๋ยวนะไม่ใช่โอเค โอ้ย คือมา มีคนจะรักแม่ของผม damage ตีกับ damage ตีเท่ากันเนี่ยผมชอบใช้ดามมากกว่า นี่ไงได้แก่ ของโซ่หมดเลยฝาตัว ตัวนี้ตัวด้วย แล้ว ผมจะหินผมบอลนั้น อ้าวก็เป็นแหละ หนักจริงๆนี่ไงตัวได้ตัวเลย แต่เราได้ตัวตัวอะไรนะตัวท้อง ตัวท้องมันดีอยากได้ทำอะไรตอนเนี้ย ดาบจ๋า เราจะสะพายดอกนี่ว่า สะพายดอกตอนที่9ก็ไม่ได้ไกลไกลอะไรละมาก ก็แค่ไกลมากๆแค่นั้นเอง เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆละ ไม่หรอกแบ๊กเอามาทำไมเนี่ย นั่นแหละหาที่ต่อหาทางนี้ คงจะได้นะ ก็ผมมันไม่มีโชค ใช่ครับ โอเคไหนๆก็ไหนๆละผมว่าตอนอะไรนะ ตอน50ซับผมอาจจะแบบ ลงทุนซื้อดีแฮมือสองแจกก็ได้นะครับ โอเคดีแฮมือสอง นะครับ ผมเพราะมีมันซื้อมือหนึ่งมาแจกให้หรอกครับ เจียง โอ้ ตกใจเลย ไปแถวนี้สะพายดอกปะ ครับ ใช่จริงๆสะพายดอกหมด ไม่อยากจะไปเอาแต่ว่ามีแค่ดาบไม้เจอคนดาบหินอะไรนี้เข้าไปไม่ได้เลย ครับนะ นั่นไงไดมอนด์ช็อต ว่า ผมไม่ชอบ นั่นไงนั่นไงไม่มีโชคจริงด้วย คุณนะเลย เจอคนปปิดทองแล้วนะ เชฟคิว ผมสามารถรู้ไหมไม่อยากจะไปไฟนะจะไปได้อยู่นี่ถ้าเกิดแต่ว่ามีของ มันในบอร์เดอร์ จะได้มาหาอะไร ต้องอยู่ทางนี้นะ ผมเจอคนกอดทองไปฆ่าเขาดีกว่าผมรู้ผมไปฆ่าเขาเดี๋ยวเขาฆ่าก็ไม่รู้เลย ดูความผมจะทำผมชนะป่ะ สู้ฮะสู้ แน่ อ่ะผมเชิญตายโดยบอร์ดเดียวกันผมไม่เกี่ยว มา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ของเราผมจะทำให้ผมชนะไหม ไม่นะมาทำให้ผมแพ้มากกว่า ไม่กันผมแรก เฮ้ย เกือบตาย ตายได้ ความแหลกช่วยชีวิตหรือความแหลกด้วยตายเนี่ย ความอะไรวะ นั่นไง อะไรทิ้ง โอเค ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็ถ้า ต้องสนับสนุนกันครับถ้าชอบเงินกดไลค์แชร์กด subscribe นะครับถ้าชอบกด dislike นะครับถ้าอยากให้เพื่อนๆก็กดแชร์คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ